มาก็ก๊อปปี้เข้ามาชื่ออะไรเนี่ย
อ่า ไทยไทย
ไทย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 
นะครับตอนนี้เราเดินเข้ามาด้านในห้องพักนะครับ
ครับเนี่ยห้องพักก็จะเป็นสไตล์
อันนี้แบบ เอ่อเขาเรียกอะไรนะเตียงเดียว
เตียงเดียว เตียงเดียวห้าฟุตฮะเตียง
เตียงเดียวห้าฟุต โอ้ใหญ่เหมือนกัน
อ่าเตียงห้าฟุตนะนอนได้สองท่านสบาย
สองท่านนะ
เนี่ยนอนได้สองท่านมี
อ่า
หมอนสองชุดนะ
ราคาห้องนี่
คือ พันพันเดียวตลอด
พันเดียวทุกห้อง
ทุกห้องยกเว้นไอ้นั่นมันพันห้า
ทุกไหนพี่
คือคือห้องหลังสี่นั่นมีระเบียง ค่อนข้างจะกว้างหน่อย
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็นั่งทานกันทำกิจกรรมกันร้องคาราโอเกะอะไรเคลื่อนที่ตรงนั้น
ครับ
ตรงเนี้ยเขาเรียกบ้านปากช่อง
บ้านปากช่อง
อ่าตรงบ้านผมเนี่ยอย่างแรงเลย
ครับ
ปื๊ดแล้วก็ม้วน ออกทางเดิม
อืม
คือถ้าดูแมปของนักการบินนักบินฐาน นักบินพาณิชย์แล้วเนี่ยเขาห้ามมาบินแถวนี้ เพราะมันเป็น ลม turbulence ลมผวน เดี๋ยวบินมามันโดนกด
อืม อันตราย
อันตรายที่ว่าเขาบอกบินข้ามเขาใหญ่มาต้องบินสูงๆนะ
อ่า ผู้ชมชมแล้วเนี่ย เอ๊ะ จะมาหาพี่ออสได้ยังไง
อ๋อเข้าไปในเว็บไซต์มีมีช่องทาง
เส้นเส้นทาง อ่า
ให้ท่านเข้าได้เข้าชมกันมีมีเว็บไซต์ใน YouTube นะฮะ คีย์คำว่า YouTube คีย์ว่าสวนลุงอ๊อดทะเลวิวหรือหรือ Facebook ก็ได้คีย์คำว่าสวนลุงอ๊อดทะเลวิว นครนายกก็จะเจอผมในกระดาษ ในในใน Facebook ก็จะลิงก์เว็บไซต์ของ ดับเบิลยู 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 ดอท อังเคิลอ๊อด ดอท คอม ก็จะเป็นรูปแบบใหญ่ๆอ่าก็จะมีทั้งวิดีโอแนะนำสถานที่มีวิดีโอแนะนำการเดินทาง
อ่า ครับ อ๋อ
มาจนถึงสวนลุงอ๊อดนะแล้วก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยว
อ๋อ ต่อไปก็จะมีรายการของ บิ๊กแอ๊ดพาไปชมเนี่ยเยอะเลย
<laughs> ยินดีฮะยินดีให้ข้อมูลแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็เราทำด้วยใจเงี้ยเราไม่ได้คิดเรื่องกำไร
<laughs> นะครับ อ่า อ่า
เราไม่ได้คิดเราคิดถึงความรู้สึกดีๆคนที่มาให้ได้รับกลับไปมีความสุข
ครับ
ครอบครัวมาก็มีสุข
ครับ สมมุติว่าคนขับรถเข้ามาในนครนายกปุ๊บในเมืองพี่
ฮะ
แล้วไม่ได้ดูเน็ตไม่ได้ดูอะไรแล้ว แต่ว่าเคยดูคลิปอะคลิปวิดีโอของ บิ๊กแอ๊ดนี่แหละ อ้าวมาถึงนครนายกแล้วตัดสินใจอยู่นั้นเลย ขับมาไงพี่ขับมาไง
<laughs> ก็เลย หน้าโรงพยาบาลนครนายกนะครับเอาเส้นหลักๆก่อนในเมืองนครนายกถ้าท่านหลุดเข้ามาในจังหวัดนครนายกท่านจะเห็นโรงพยาบาลใหญ่ๆนครนายก แล้วก็ตรงมาเจอไฟแดงข้างหน้า สามแยกสามแยกไฟแดงข้างหน้านะเลี้ยวขวามันจะไปปราจีน ตรงมาจะมาน้ำตกฮะ จากแยกตรงนั้นอ่ะมันจะมีโลตัสขึ้นอยู่ ขวามือท่านจะสังเกตง่ายๆเลยเข้ามานครนายกหาโลตัสให้ได้ มีห้างเดียว โลตัส จากโลตัสมาจนถึงสวนผมเนี่ย สิบ สิบกิโล สิบกิโลเท่านั้น จับไมค์มาเลยครับก็วิ่งวิ่งผ่านโลตัสไปสักหนึ่งกิโล ท่านจะเจอโค้งแล้วมีรูปตัววายทางแยกซ้ายมือ ถ้าตรงเนี่ยมันจะแปดเลนตรงไปน้ำตกเลยไปเขื่อนท่าด่าน ท่านระวังซ้ายนิดหนึ่งจะเป็นทางสองเลน เป็นทางเก่าๆสองเลนเนี่ย ท่านมาทางนี้เลย ป้ายมันจะบอกว่ามาวังลีรีสอร์ท มา ระเบียงไพรีสอร์ทมากล้วยกล้วยรีสอร์ทนะ แล้วสุดท้ายก็สวนลุงอ๊อดทะเลวิว
อ่ามีป้ายบอกนะ
<laughs> ก็มาอ่าป้ายบอกว่าเนี่ยท่านท่านขี่รถมาทางนี้เลย
<coughs> เมื่อวานเมื่อวานผมวิ่งมาตามทางที่พี่บอกเลยผ่านโรงพยาบาลมองซ้ายมาผ่านมาโรงพยาบาลอยู่ซ้ายมือ
อ่า อ่า อ่าโรงพยาบาลซ้ายมือ
ตรงมาเรื่อยๆมีทางแยกนะครับแยกเส้นเล็กๆเข้ามาจะมีสี่แยก
อ่า อ่า อ่าอ่า
สี่แยกก็ตรงมาแต่มีป้ายบอกแล้ว
ป้ายบอกละทีนี้ท่านไม่หลงละท่านตรงอย่างเดียวเลยฮะ
นะ ขอเทคนิคทางลับอีกทีคือ
เออ
เบอร์โทรศัพท์ครับพี่ร้อยครับ
อ่าถ้าเบอร์ส่วนตัวลุงอ๊อดเลยก็คือศูนย์แปดหนึ่ง แปดหกห้าสองสองเจ็ดหนึ่งนี่นี่เบอร์ส่วนตัวลุงอ๊อดนะ